ครับ วันนี้จะมานำเสนอและทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพาเวรและพาอุทิศ พาเวรพาอุทิศแต่งเหมือนกันเป๊ะครับ 100% นะครับ นั่นหมายความว่าก็มีดอกไม้เทียนคู่หมากพลูบุหรี่ข้าวหวานอาหารคาวผลหมากรากไม้ เรียกว่าพาเวรหรือพาอุทิศ แต่ที่เรียกพาเวรนั่นหมายความว่า เวลามีคนตายวายชนม์ เราก็จะนำพาเวรนี่แหละครับ ไปตั้งข้างที่โลงศพ แล้วหลังจากนั้นก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับ เขาเรียกว่าเป็นเวรเช้า เวรเที่ยง เวรเย็นนะครับ สามเวลา แต่หลังจากนั้นนะฮะ เราก็จะนำศพสรีระสังขารไปทำฌาปนกิจที่วัดนะครับ รุ่งขึ้นนะครับ และเราก็ไปจังหันหรือไปถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุ เราก็แต่งเหมือนกันนะฮะ สำรับในตรงนั้น ก็มีหมากพลูบุหรี่ดอกไม้เทียนคู่น้ำหนึ่งแก้วนะครับ ข้าวหวานอาหารคาวในสำหรับพานในตรงนั้น แต่ว่าจะเปลี่ยนกาละเปลี่ยนวาระ เรียกว่าพาอุทิศนะฮะ เราจะไม่เรียกว่าพาเวร แต่แต่งเหมือนกัน 100% คงเข้าใจตามนี้นะครับ เรียกให้ถูกก็แล้วกันครับ